ผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้มาเจอกันวันที่ 14 นะ วันหวยลาวออกอีกทีหนึ่งวันจันทร์หรือเปล่าครับผมอาทิตย์จันทร์ <laughs> พรุ่งนี้ก็15เมื่อลืนก็16อีก2วันหวยออกแล้วนะ <coughs> เรามาตามสูตรที่มีชื่อว่าตัวเลขแทนกันนะฮะ เราใช้ นิ้วมือนะเป็นอวัยวะที่สร้างขึ้นมาคู่กับมนุษย์ ทำงานได้ทุกอย่างนะนิ้วทั้งห้านอกจากนี้ก็เป็นตัวแทนของเลขและการนับเลขและการสัมผัสตัวเลขนะเวลาใครนับเลขเขาจะสัมผัสอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8นะ1 2 3 4 5นะ6 7 8 9 0แน่เห็นไหม นับไปก็จะสัมผัสไปนะก็นิ้วเดียวกันนั่นแหละนะไม่ได้ไปนิ้วที่9ที่10ที่ไหนนะ นิ้วที่1ถึงนิ้วที่5ฉะนั้นการใช้นิ้วมือเป็นตัวเลขแทนกันเนี่ย จึงสามารถเขียนลงในกระดาษได้ให้เห็นชัดเจนอ่ะตามชมเลยครับผม เดี๋ยวจะ เสียเวลานะฮะ แล้วก็ชม ป่าข้าวไปด้วยนะ มุมกล้องมุมนี้มันสามารถเห็นไร่ข้าวสวยงามเลยนะข้าวนา นะฮะ ก่อนที่จะชมแล้วก็มา ฟังคำเตือนกันสักก่อนนะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะตัวเลข แนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะ เรามาตามชมตัวเลขนะแทนกันมันแทนยังไงนะนิ้วมือนี่แหละเป็นตัวแทนของตัวเลขของมนุษย์นะ เวลานับเราจะนิ้วโป้งสัมผัสนิ้วก้อยนะ เอาดูเลขสมมติว่าเราเขียนตัวเลขลงไปที่นิ้วโป้งนะนิ้วหัวแม่มือนี่หมายเลข1นะ นิ้วชี้2นิ้วกลาง3นิ้วนาง4นิ้วก้อย5นะ หันกลับมาเขียนเลข6ที่ตรงเลข1นิ้วหัวแม่มือนี่ มันจะเป็นตัวเลขแทนกันนะ1 6 2 7 3 8 4 9 5 0นะ อันนี้คือเป็นตำราเลขแทนกันนะแทนกันอย่างนี้นะ การใช้เลขแทนกันคือแบ่งตัวเลข10ตัวออกเป็น5ตัวนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูเลขแทนกันแล้วเราก็มาตามนะ มาตามว่า สูตรเลขวิ่งนะ หน่วยบวก3ต้องเดินหน้าหน่วยบวก5ต้องถอยหลังนะ อย่างเช่นงวดที่แล้วนะ530หน่วยบวก3 0บวก3ก็ได้3 4 5นะเดินหน้า แต่ถ้าเอาหน่วยบวก5ต้องถอยหลังได้5บวก0ก็ได้5 5 4 3ตัวเลขตัวเดียวกันครับ เป็นเลขวิ่งเข้าทั้ง3ตัวเลย มันเคยเป็นมานี่งวด901นะออก019นะเข้าทั้ง3ตัวเหมือนงวดนี้ เอางวดนี้คงไปแล้วนะเลขวิ่งคือ678นะ876เรามาดูนะ ต่อไปจะใช้เลขแทนกันให้ดูนะว่าทำยังไงนะครับผม จับตาดูดีๆนะ เลขแทนกันเอาใช้หลักหน่วยนะทำ มี2เวอร์ชันนะครับผม เวอร์ชันเดินหน่วยนะเวอร์ชันที่1นะเวอร์ชันที่2เวอร์ชันที่2นี่หน่วยบวก3นะ เดินที่หน่วยบวก3นะ บวก3อ้าวเวอร์ชันที่1เนี่ย เดินหน่วยเลยนะ เดินจากหน่วยเลยนะอ้าว605เราเดินจากหน่วยไปเลยนะเท่ากับ5 6 7เอา อีกตัวหนึ่งนะ5 6 7 8นะเอาเวอร์ชันที่2หน่วยบวก3นะ3บวก5เป็น8เราเริ่มที่8นะ <coughs> 8 9 0 1เราก็จะเขียนเลขแทนกันนะ เอาเลขแทนนี่ขอเขียนใช้สีแดงเขียนนะครับผม เพราะว่าเราจะไม่ให้มัน ในขัดข้องสายตาเรานะ5 6 7 8เอาเลขแทนกันนะ แทนตัวไหนบ้างนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะแทนกันทำไมไอ้ตัวเลขมันก็ดีอยู่แล้วนะ มันก็ต้องมีแทนนะ เพราะว่าการแทนกันก็ทำให้ตัวเลขมัน ไอ้นั่นขึ้นนะ เราดูไปด้วยนะแทนกันยังไงนะ5 6 7 8ก็แทนด้วย0นะนี่5แทน0นี่6ก็แทน1นะ7ก็แทน2นี่8ก็แทนด้วย3นะเวอร์ชันที่1นะเสร็จไปแล้ว อันนี้เป็นเลข โครงสร้างมันอยู่นะ8 9 0 1ก็แทนด้วย3แทนด้วย4แทนด้วย5แล้วก็แทนด้วย1ก็แทนด้วย2เอ้ยแทนด้วย6นะ เวอร์ชั่นที่2นะฮะ เรามาจับเลขกันเราจะจับอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะตัวที่จะจับ จะลงสีให้ดูซะหน่อยนะ ตัวที่จะมานะ05นะมี5ตรงที่จะมาจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะ5 8 3แล้วก็0นะ5 8 3 0นะอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะไอ เวอร์ชันที่2นี่ก็จะมีนะเลข8เลข3เลข0เลข5มันตรงกันเป๊ะเลยนะฮะ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับผม เวลาเราจับเลขนะ เลขที่ไม่มาเลยนะเลขไม่มาเลยก็คือเลข5 6 7 8นะฮะ5 6 7 8 0 5 6 0 5 5 6 7 8ไม่มา5 6 7ไม่มานะ เราตัดออกเลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บนะจะสังเกตเห็นว่าเหลือ0กับ8 3นะ เหลือตัวนี้นะ ตัวนี้ที่มันตรงกันนะ6กับ7 1กับ2มันไม่มานะ มันไปที่08กับ03ฝั่งนี้นะฮะเราตัด5ออกไปแล้วนะ5 6 7นะเห็นไหมเห็นไหมตัดออกไปอย่างนี้ ก็เหลือนี่มา8 8 0กับ30เหมือนเดิมนะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นะ จบไปแล้วนะงวดหนึ่งกินเวลาไปเยอะเหมือนกันนะ จะเร่งซะหน่อยนะ เวอร์ชั่นที่1นะ530เราก็ได้ที่0123นะเวอร์ชั่นที่2นะไอ้ที่บวก3แล้วก็012 345นะเราตั้งที่เลข3นะ3 4 5 6ต่อไปใช้สีแดงนะ เลขแทนกันนะ5 6 7 8 3ก็8 9 0 1ตัวที่จะมานะ ตัวนี้นะฮะปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บนะ ตรงนี้นะตำแหน่งนี้นะอยู่ในตำแหน่งเลยนี้เลยนะครับผม ถ้าเราจับเลขนะเราก็จะจับ ตัวที่ไม่มานะ0 1 2 3ไม่มานะนี่ตัดออกไปเลย เหลือ53กับ58เราเขียนฝั่งนี้นะ53กับ58ฝั่งนี้นะ ตัวที่เราตัดออกไปก็คือ01นะนี่0 1 2 3ฝั่งนี้ก็เหลือ3กับ8นะ35กับ85เรามาดู งวดที่จะถึงนี้นะเอา10 นาทีแล้วนะครับผม เหลืออีกนิดหน่อย1 นาทีนะ4 5 3เวอร์ชั่นที่1นะ V1 V2 ตรงนี้ก็แล้วกันนะ อาจจะตั้งเยื้องๆมาตรงนี้หน่อยนะ3 4 5 6เวอร์ชันที่2นะ3 4 5เวอร์ชันที่2นะ ตั้งที่6 7 8นะจะต้องมานะ6 7 8 9นะใส่เลขแทนกันเข้าไป8 9 0 1 1 2 3 4เสร็จแล้วก็ ครอบมันซะหน่อยนะ เสร็จแล้วก็ลงสีนะอ้าวไปไหน ลมพัดมาไปหมดเลยนะ ลงสีก็จะได้ที่3 8 5 0ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ย3861นะลงผิดนะ3861อ่ะฝั่งนี้ถึงเปลี่ยน61กับ83นะ ผมจะตัดดอกลองดูนะ3 4 5ตัดดอกนะปั๊บปั๊บปั๊บ ได้86กับ81นะครับผม ฝั่งนี้นะ3 4ตัดดอกนะได้68กับ18มีเด่นอยู่ประมาณเท่านี้นะ ชุดเด่นๆนะถ้า6กับ1ไม่มามา5กับ0นี่ระวังนะ จะจับที่85กับ80นะ อันนี้เป็นตัวกันนะ ลองดูนะกันไว้นะ แต่ถ้ามาเนี่ยในชุดนี้นะมาแรงนะ ฮะ 5 6 7 8นะ8มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะ6ก็มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย มีเท่านี้ครับผมคลิปนี้อำลาพาจากครับผมหมดเวลาพอดี